สวัสดีครับ FC ลุงพล ป้าแตนทุกท่านนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ผม ชัยวิวัฒน์ Channel นะครับจะรายงานให้ทราบนะครับว่า เรื่องของ ประเด็นข้อกฎหมายตอนนี้ที่ลุงพล โดนนี้คืออะไร นะครับ ตอนนี้นะครับ จาก การที่เจ้าหน้าที่ ได้ลงไปตรวจสอบ ตอนเช้า นะครับ การสร้างพญานาค ว่า เป็นการลุกล้ำหรือเปล่านะครับ เขตป่าสงวนที่นี้ เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ ตำรวจและ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เนาะ นะครับก็เชิญไปที่โรงพัก เพื่อ แจ้งข้อกล่าวหา นะครับ แจ้งข้อกล่าวหาแล้วเมื่อรู้ว่ากระทำความผิดนะ คือมันผิดนะครับ เมื่อผิดแล้วทำไง เมื่อผิดแล้ว ก็จับนะครับ เขาเรียกว่า ไม่กรณีที่ รู้ว่ากระทำผิดแล้วเหมือนเราขับ ตำรวจไปเจอผู้ร้าย พกปืนเถื่อนนี่แหละนะครับอันนี้ก็ไม้เขาเรียกว่าบุกรุก เนาะ ก็มีความผิดแล้วไงครับพอมีความผิดแล้วก็จับได้เลยเขาเรียกความผิดซึ่งหน้า เนาะ ตำรวจเจ้าที่ตำรวจเขาก็สามารถ จับได้เลย นะครับ พอจับแล้วก็ต้องประกันตัวนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วง ประกันตัวในชั้นของพนักงานสืบสวนสอบสวน นะครับ ก็จะต้องใช้เวลานิดนึง ทีนี้หลังจากที่ประกันตัวเสร็จแล้วเนาะ ก็ออกมาเพื่อที่จะต่อสู้คดี นะครับ ก็รอไปก่อนนะฮะรอไปก่อน สมมติ พนักงานสืบสวนสอบสวนเห็นว่า ไม่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนี อะไรก็แล้วแต่ก็ปล่อยออกมานะครับ เมื่อปล่อยออกมาแล้ว ตำรวจก็จะทำสำนวน ตอนนี้นะทำสำนวนส่ง ไปที่ อัยการ นะครับ อัยการก็ ตรวจสอบสำนวนนู่นนี่นั่น ถ้าเห็นว่า กระทำความผิดจริงอัยการก็จะสั่งฟ้อง นะแต่ถ้าอัยการไม่สั่งฟ้อง นะครับคดีก็จบ พอเข้าใจเนาะ นะครับ ผมก็อยากจะ เล่านะครับเกี่ยวกับ step หรือว่าโรดแมปของ กฎหมายนะครับตอนนี้ที่ ลุงพลได้ ประสบพบเจออยู่ นะครับก็ คอยชมกันต่อไปนะครับว่า ทนายที่ดูแล คดีนี้จะทำยังไงทนายตั้มทนายรัชพล นะครับ จะ ทำสำนวนทำ เขาเรียกอะไรแก้ต่างนะ ครับหรือว่า ฟ้องแย้งเขาเรียกอย่างนี้นะครับ ประเด็นนี้ให้ลุงพลนี่ หลุดคดีนี้ได้ยังไงเนาะ นะครับก็ต้องรับชมกัน ต่อไป นะครับ ผมก็คงจะมีเรื่องที่จะแจ้งให้ FC ทุกท่านทราบประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ นะครับ ในสถานการณ์ ต่อไป ขอบคุณมากครับ